ITCORNER.
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ ITCORNER ค่ะ ยังคงมีหลากหลายแง่มุมสาระน่ารู้ รวมถึงนวัตกรรมและความก้าวหน้าทางวิทยาการด้านคอมพิวเตอร์ ไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจกันต่อเลยนะคะ
ข้อมูลโดนขโมยเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่น่าปวดหัวค่ะ โดยเฉพาะคนที่ต้องอาศัยโลกออนไลน์เป็นช่องทางในการรับส่งข้อมูลกันเป็นประจำ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าข้อมูลต่างๆเหล่านั้นจะไม่ถูกมือดีจารกรรมไปในช่วงที่เรากำลังโอนย้ายข้อมูลอยู่ ซึ่ง ITCORNER ในสัปดาห์นี้มีวิธีการป้องกันการโดนขโมยข้อมูลมาฝากท่านผู้ชมกันค่ะ FTP คือการบริการรับส่งข้อมูล โดยจะเปิดให้กับผู้ที่เป็นสมาชิกเข้าถึงไฟล์ได้ แต่บางครั้งอาจเปิดให้ผู้ใช้ทั่วไปสามารถเข้ามาได้เช่นกันค่ะ แต่จำเป็นต้องมี password หรือเข้าถึงด้วยการเป็น Anonymous เมื่อรู้จักการทำงานของ FTP กันในเบื้องต้นแล้ว ก็มาลองทำ FTP Server กันเลยดีกว่าค่ะ โดยโปรแกรมที่จำเป็นต้องใช้กัน สามารถไปดาวน์โหลดได้ตามเว็บไซต์ที่ปรากฏบนหน้าจอนะคะ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ชื่อว่า FileZilla โดยสิ่งที่จำเป็นต้องใช้มีอยู่ 2 ส่วนคือ ส่วนที่เป็นลูกข่าย หรือ Client และส่วนที่เป็นแม่ข่าย หรือที่เรียกว่าเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งในที่นี้ขอยกตัวอย่างกรณีที่ใช้เครื่องของคุณเองนำมาใช้ทำเป็นเซิร์ฟเวอร์ เพื่อให้เพื่อนและคนอื่นๆ สามารถดึงไฟล์ไปใช้ได้ หลังจากที่ดาวน์โหลดไฟล์ ซึ่งเป็นตัวติดตั้งในส่วนของเซิร์ฟเวอร์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ให้ทำการติดตั้ง ด้วยการดับเบิลคลิกเพื่อรันไฟล์ติดตั้งขึ้นมา จากนั้นกดที่ปุ่ม I agree เพื่อเป็นการตอบรับเงื่อนไขในการใช้งานโปรแกรมค่ะ จากนั้นทำการเลือกส่วนประกอบต่างๆที่ต้องการติดตั้งลงไป โดยที่คุณสามารถคลิก Next ผ่านไปได้เลย ซึ่งสามารถติดตั้งตามค่าเดิมของระบบที่มีมาให้ง่ายที่สุด ไม่จำเป็นต้องไปใส่สิ่งใดเพิ่มค่ะ ในส่วนของหน้าจอนี้จะเป็นการให้คุณตั้งค่าพอร์ต เพื่อเป็นการเข้าไปตั้งค่าเครื่องที่จะทำเป็นเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งหากเป็นเครื่องคอมที่ใช้อยู่ ก็สามารถใช้พอร์ตที่มีมาให้ได้เลย ก็จะเป็นการสะดวกที่สุดค่ะ จากนั้นที่หน้าจอถัดมาก็จะให้กำหนดว่าจะเลือกแสดงหน้าจอในการทำงานของเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาเวลาใด เพราะโดยปกติหน้าจอดังกล่าวนี้จะถูกซ่อนเอาไว้ ซึ่งเราจะสามารถกำหนดตามค่าที่มีมาให้ คือให้แสดงหน้าจอก็ต่อเมื่อมีผู้ใช้ล็อกอินเข้ามาค่ะ และหลังจากที่ติดตั้งโปรแกรมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โปรแกรมก็จะให้เราเข้าไปล็อกอินเพื่อเข้าไปตั้งค่าอื่นๆในเซิร์ฟเวอร์ด้วย ซึ่งก็คือเครื่องที่เราใช้งานอยู่อีกทีนั่นเองค่ะ จากนั้นเมื่อดูที่หน้าจอโปรแกรมในการทำงาน สังเกตได้ว่าจะไม่มีกราฟิกใดๆมาให้เห็น จะมีเพียงแค่ตัวอักษรอย่างเดียว ตรงนี้อาจดูยากไปสักนิด และอาจจะต้องค่อยๆศึกษาไปทีละจุด แต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนนักค่ะ โดยในส่วนของหน้าต่าง Option คุณสามารถตั้งค่าที่ไม่ได้ตั้งไว้ก่อนหน้านี้ หรืออยากจะเปลี่ยนฟังก์ชันในบางหัวข้อ ก็สามารถทำได้จากตรงจุดนี้เลยค่ะ โดยที่การตั้งค่าสำคัญจะอยู่ในส่วนของ User ซึ่งคุณเองจะต้องเพิ่มรายชื่อของผู้ใช้ใส่เข้าไปในระบบเสียก่อน โดยการตั้งชื่อ และอาจจะต้องมีการกำหนดรหัสผ่าน ซึ่งสามารถเลือกที่จะไม่กำหนดก็ได้ ขึ้นอยู่กับระดับความปลอดภัย และความสะดวกในการใช้งานตามที่คุณต้องการ และในหน้าจอเดียวกันนี้ เมื่อคลิกที่ Share Folder ที่อยู่ทางเมนูฝั่งซ้ายของหน้าต่าง ก็จะเป็นการกำหนดโฟลเดอร์ของข้อมูล ที่ต้องการแชร์ให้กับผู้ใช้รายต่างๆ ว่าเมื่อให้ Access เข้ามาแล้ว จะสามารถใช้งานข้อมูลส่วนใดภายในเครื่องของเราได้บ้าง พูดง่ายๆก็คือ เป็นพื้นที่สำหรับเข้าถึงข้อมูลของผู้ใช้ที่กำหนดเอาไว้นั่นเองค่ะ เมื่อตั้งค่าต่างๆเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว เราก็ให้เพื่อนของเราเชื่อมต่อเข้ามาหาเราได้ โดยใช้โปรแกรม FileZilla ที่เป็นเวอร์ชัน Client ถ้าเราใช้อินเทอร์เน็ตแบบ High Speed ผ่านเราเตอร์ ก็อาจจะต้องกำหนดค่าการทำ Port Forwarding ด้วย จากนั้นกรอกชื่อผู้ใช้และรหัสผ่าน หากมีการกำหนดไว้ตั้งแต่ต้น เพื่อให้เพื่อนๆ สามารถเข้ามาดึงไฟล์ในเครื่องเราได้เลย แต่รับรองว่าคุ้มค่ากับความปลอดภัยที่ได้รับอย่างแน่นอนค่ะ ข้อควรระวังในการรับส่งข้อมูลออนไลน์ เลี่ยงการส่งข้อมูลที่เป็นความลับ หรือสิ่งที่คิดว่าอาจถูกนำไปใช้ในทางที่ผิด โดยเฉพาะข้อมูลที่เป็นธุรกรรมสำคัญ ออกไปในช่องทางอินเทอร์เน็ตค่ะ หากไม่จำเป็นไม่ควรป้อนข้อมูลสำคัญ ลงไปในเว็บไซต์ที่ไม่รู้จักหรือคุ้นเคย เพราะนั่นเป็นการเชื้อเชิญให้ผู้อื่น เอาข้อมูลของคุณไปโดยไม่รู้ตัว แต่ถ้าจำเป็นต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว หรือข้อมูลทางการเงิน ลงไปในเว็บไซต์ใดๆก็ตาม ให้ลองสังเกตที่แถบด้านบน ตรงที่อยู่ของเว็บไซต์ ว่าขึ้นต้นด้วย HTTPS หรือไม่ เพราะสิ่งนี้เป็นโปรโตคอลพิเศษที่จะมีการเข้ารหัสข้อมูล ระหว่างเครื่องของคุณกับเว็บไซต์ ก่อนที่จะทำการส่งไป ซึ่งทำให้แฮกเกอร์ไม่สามารถดักจับข้อมูลได้ระหว่างทางค่ะ